สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ มาชมพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับ แต่ว่าองค์พระนี้จะขนาดย่อมนะฮะขนาดย่อม ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ องค์นี้นี่สภาพเดิมๆนะครับแต่ว่าพิมพ์กลางก็ไม่ใช่เพราะว่าพิมพ์แบบนี้นะครับ เป็นแม่พิมพ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ของพิมพ์ใหญ่ นะครับแต่ว่าพิมพ์เล็กก็ไม่ใช่นะพี่น้องครับ แต่ขนาดนั้นก็จะย่อมลงมานะฮะจะย่อมลงมา แต่ความสวยงามนั้นถือว่าโหชั้นเลิศเลยองค์นี้นะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกก็แล้วกันนะครับนะพุทธศิลป์ก็สวยงามนะครับ สีสันนะครับ งดงามมากสภาพเดิมๆนะพี่น้องครับเห็นไหมครับนี่คือด้านข้าง นะครับด้านข้างนะฮะ นี่ด้านหลังเห็นไหมฮะ ด้านหลังนั่นก็จะเป็นลักษณะของโอ้โหสภาพแบบสวยงามเลย คือเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่น้องครับ องค์นี้ในสภาพอย่างนี้นี่ ถือว่าสวยสุดๆเลยนะฮะ เรามาดูกันครับ ดูเนื้อกันหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่เนื้อหาโอ้โห เห็นไหมครับ ใบหน้านะครับ ลักษณะเส้นซุ้มนะฮะสีสันวันนะนั้นโอ้โหขอบ นี่ครับ พี่น้องเจอสภาพแบบนี้จะต้องเก็บนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่ครับพระซุ้มกอนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ที่เป็นพระเนื้อดินที่มีความงดงามอย่างยิ่ง เห็นไหมครับ สวยงามมาก นี่ครับ สภาพสวยมากครับพี่น้องครับ เดิมๆเลยนะฮะเดิมๆจริง ๆ ครับ นี่ฮะ องค์พระขนาดจะไม่ใหญ่มากครับ องค์นี้ นี่ครับ นี่คือด้านข้าง ครับ งดงามไหมครับ ครับ ด้านหลังนะครับ หลังก็จะแบบว่าเดิมๆมากเลยพี่น้องครับเห็นไหมครับ สวยงามมาก นี่ฮะ นี่ครับ สวยงามไหมครับผม ถือว่าสวยนะฮะเห็นไหมฮะ งดงามมากๆเลยครับ สภาพเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับนี่ด้านตูดนะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ งดงามจริงๆครับ นี่ ฮะ สวยงามมากนะครับ สุดจะบรรยายนะครับ พี่น้องครับนี่ฮะ ให้พี่น้องได้ชมกันแบบทุกมิติเลยนะฮะทุกมุมมองเลย นี่ครับ ขยายแบบไม่ต้องลงกล้องก็จะเห็นความงดงามยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ เห็นความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับโอ้โห นี่แหละครับงดงามมรดกผืนแผ่นดินไทยของเรานะครับ ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับผม พระซุ้มกอครับ